สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยศ รชตครับผม
ผมไต่เอกพันธ์ครับ วันนี้เรามากินอะไรครับพ่อ
ไม่ได้กินขวานหนูนานะครับเด้อ
ขอนแซ
แซ่บๆครับหัวหน้าครั่บ
บๆ นะครับบ่บอกอะไรแล้วครับลุยครับ
กินเลย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับมื้อเนี่ย เอาไปทางฟรีด้วยครับ
ครับ แจงไม่ต้องแจง
แซ่บหลายครับ
หนูนาได้กินเฉพาะตอนใน นะเกี่ยวข้าวครับ เอาข้าวขึ้นบ้าน ดูต้อง เดี๋ยวตอนกลางครับเด้อ กินสองคน
อู้แม่ลืมว่ะ ไว้ล่างเลยที
ครับ ผักชีลาวมีครับ ผักกับลูกแตง ตัวผู้ ตัวฝักยาว ผักชีลาว ผักเขือครับ มีอะไรกินนั่นครับ อยากกินมะระพวกเรามัน <laughs> หามาทัน ใช่ปะใช่ปะ สุดยอดปะโอ้ยเสียครับพ่อนี่ให้เขาแซ่บเลยปะ
สุดยอดครับ ครับ
โอ้โห ครับ กินถั่วพูครับดีบำรุง ท่านชาย อันนี้คือการขวานหนูนะครับขวานหนูนาแบบสูตรบ้านๆเขา บ่อย่างมากมายมีอย่างกระแสไป เน้นรสจัดด้วยกันรสจัดจ้านนะครับ มีเวลากินดอกแล้ว ที่แล้ว ตัวยาวครับ
ตัวอ่อนกำลังพอดีนะครับ
เนาะ ต้องการนะครับเด้อ ไม่รักมันเนี่ย
นี่เด้อครับ
ดูคนใหญ่ครับ
แนวมักก็แม่นหางหนูนี่แหละครับ
กระดูกคนใหญ่เนี่ย หนูตัวใหญ่โอ้โลกว่ะ ของแซ่บผมเลยผมบักเลย หนึ่งหอย หอยเป็นหอยบ้านหอยนาหอยทะเลสอง หนูนี่ชอบแล้วสามปลาไหลเบ้อสุดยอดเลยนะ ปลาไหล เนื้อสดก็มากเลยครับเนื้อซอยจุชอบมากเลย ฮ้อนๆเนาะพี่น้อง ขวดเต็มที่ แบบนั้น แซ่บไหมเนี่ย สุดยอดเนาะ
สุดยอดครับเมนูนี้
อืม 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 สุดยอดเลย
ผมกินนี่ผมที่บ่คายกระดูกเลยเด้อครับ ผมนี่บดไปเบิดเลยครับ
เนื้อตับอ่ะมากินตับอ่ะ
บ่มักครับ
หืม มาเลย
เครื่องในบ่ค่อยชอบครับ
ไม่เคยชอบตรงไหน เอ้า <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่บ่มักตับ
แรงครับ
เฮ็ดกับมือเนาะ ถอนขนเฮ็ดอย่างเอง ปัก เองเบิด ปรุงแกงตามเองก็ควายเอง ก็กินเองเนาะ เดือด หอมสมุนไพรมันมีกลิ่นสาบกลิ่นกลิ่นเด้อ มันก็ บัวขาวอย่างเงี้ยก็
ครับ แต่หนูตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ดีครับ กระดูกแข็งแข็งครับ
โอเคครับ ถ้ากินพ่อมันกระดูกก็ต้องคล้ายนะเป็นธรรมชาติ <laughs> ธรรมดาถ้าเจอมันกระดูกอ่อนก็เกี่ยวเลย
อันใดบดได้ผมก็บดครับ
ครับ
อันใดบดบ่ได้ก็ต้องคายดีครับ
สุดยอดสุดยอดเลย อืม
ขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้อง
อ่า อืม อืมมันยอดเลยกระดูก กรอบ อืม อืม สุดยอดสุดยอด อันนี้คันบ่ได้ ตาเอกพันธ์บ่ได้กินครับ <laughs> ยิงหนูเก่งนะคนเนี่ย แต่ว่า <coughs> บอกว่าบ่มักกินตับ <laughs> บ่เสียว่ะ
คันตับนี่บ่ค่อยมักปานใดครับคันตับอื่นก็บ่แน่ใจคือกันครับ
แต่ถ้าตับอ่อนน่ะตับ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 เลย
อยากเห็นเราสองคนกินเมนูหยังก็เม้นบอกได้เด้อครับเดี๋ยวเฮ็ดตามใจคนดูให้ครับ
ครับ คือจังไดมันก็ต้องกินนั่นแหละ <coughs> มันเป็นความสุขไงคือเขาต้องกินเขาอยากไทยก็อยาก ผมมีความสุขอะความสุขกับการที่ผมได้เฮ็ดงานแบบนี้ครับพี่น้อง ได้ร้องเพลงผมได้กินได้เฮ็ดในที่เขามาก็โอ้แฮปปี้ อยู่กับลูกกับเต้าไปลูกหลานอยู่กับครอบครัว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝากติดตามผลงานเพลงได้ด้วยครับ ช่อง YouTube ยศ รชตะนี่แหละครับแต่ว่า อันนี้ยี่เป็นช่องกินเนาะครับเนาะ ถ้าเฮ็ดรวมกันมันก็ยี่แบบ ต้องเฮ็ดแยกอะครับ ฝากติดตามได้ด้วยครับ มีหลายซิงเกิลครับ
ผมก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาเรื่อยๆครับ เอามักเนาะ ไปถือว่า พัฒนาการไป
เป็นประสบการณ์ชีวิตของเจ้าของครับดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลยครับมีความสามารถก็ต้องเอาความสามารถออกมาโชว์ครับ
ครับครับ เล่นกีฬา เล่นดนตรีร้องเพลงอ่ะกับเรียนเนี่ย ผมว่าโอเคแล้วสุดยอดแล้วดีกว่าดีเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า ครับ แซ่บอีหลี มันธรรมดานะ
ครับ
เพิ่นว่าซื้อไปบ่แซ่บ สุดยอด
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ คลิปหน้าคันอยากให้กินหยังก็เม้นมาเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ